ในวันนี้นะคะถ้าไม่มีบุญคงไม่มีโอกาสได้พบสารอาหารสำหรับเซลล์นะคะ ที่วิเศษสุดและแสนมหัศจรรย์ค่ะดิฉันนะคะเป็นเบาหวานมาประมาณ10 ปี แล้วก็ เหมือนกับว่ามันมีสัญชาตญาณเดิมมาแต่ชาติก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบกินยาฝรั่ง ไม่ยอมเชื่อหมอปัจจุบันไม่เคยกินยาหมอปัจจุบันนะคะเป็นเวลา10 ปีที่ผ่านมากินแต่อาหารเสริมมาตลอดแล้วก็สมุนไพรไทยแต่กินทีไรก็ดีขึ้นช่วงแรกสักพักหนึ่งก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะครั้งล่าสุดนะคะที่มาเจอสารอาหารตัวนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณประยงนะคะแก้วล่าแสงค่ะอัพไลน์ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ที่บอกว่าข่าวมูลนะคะเป็นทูตสุขภาพที่ดีมาบอกกับดิฉัน หลังจากโทรมาบอกนะคะทีแรกเขาบอกว่าเนี่ยนะมันดีมากเลยก็เลยแนะนำ upline ให้มารู้จักนะคะคุณ <laughs> พลเรือตรีสิริพรพุ่มแก้วขอบพระคุณอีกท่านหนึ่งนะคะที่ท่านมาให้ข้อมูลได้เจอกัน ค่ะ ทีนี้ พี่เหน่งค่ะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นคือท่านพลเรือตรีหญิงสิริพรพี่เหน่งชื่อเล่นนะคะ ท่านก็มาเล่าให้ฟังตอนแรกตัวเองปิดกั้นไว้ก่อนเลยนะคะโอ้มันกินแล้วดีเร็วเราก็ลองกินดูเนาะเขาบอกว่าซองละ80 บาท 1,120 บาทเองเราจะซื้อแค่เนี้ยเราจะไม่ซื้อเยอะกว่านี้เขาบอกปิดโมบาย 20,000 นะมหัศจรรย์มากเลยมันหายเร็วแล้วก็โตเร็วมากเลยเราจะไม่เชื่อเด็ดขาดเลย <laughs> เราจะไม่ยอมซื้อเยอะไม่ยอมปิดยอดไม่ยอมลงทุนกับอะไรอีกแล้วเพราะว่าเจอขายตรงมาปิดมาหลายบริษัทแล้วค่ะ <laughs> ปิดยอดสูงสุดแล้วก็ไม่เคยได้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็พอมาเจอปุ๊บปรากฏว่ามันผิดคาดเลยเรานึกว่าจะต้องเจอการหว่านล้อมให้เราแบบลงทุนมากๆปรากฏไม่ใช่เลยค่ะท่านให้ข้อมูลอย่างราบเรียบนุ่มนวลนะคะเพราะท่านเป็นคนที่สุภาพมากเลยท่านแค่บอกว่ามันดีมากเลยน้องมันตอบรับเร็วมากเลยนะทุกคนกินแล้วตอบรับเหมือนกันหมดแล้วก็มันปิดโมบายวันเนี้ยพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วเราก็คิดในใจวันสุดท้ายก็ช่างมันเถอะ <laughs> เอาแค่ซองเดียวลองดูก่อนแต่หลังจากคืนนั้นนะคะวันที่30 มกราคม 2551 เอ้ย2556ค่ะจะย้อนไปย้อนหลัง ดิฉันนะคะทานไป1 ซองก่อนนอนตื่นมาตอนเช้าดิฉันได้เกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะเหมือนคนอายุ18นะคะโดยไม่ต้องผ่านการตายไม่ต้องเจอยมบาลเลยค่ะดิฉันเกิดใหม่แล้วค่ะ ดิฉันสามารถตื่น 5:30 จากปกติตื่น8 โมงด้วยการคลานสโลสเลมลุกมาทำกับข้าวเตรียมอาหารให้ลูกไปโรงเรียนทุกเช้าแต่ดิฉันตื่น 5:30 ดิฉันก็งงมากเลยทำไมมันมีแรงขนาดนี้แล้วมันอยู่ได้ทั้งวันจนถึง3 ทุ่มแล้วค่อยสลบอีกทีนึง ซึ่งปกติไม่ใช่ค่ะหลับตลอดไปไหนก็หลับหลับหลับตลอดเลยเหมือนกับเรามีแต่ร่างค่ะไม่มีวิญญาณบางครั้งเราท้อแท้มากเลยอยากจะตายนะคะแต่ไม่เคยคิดฆ่าตัวตายแต่อยากจะตายไปจากโลกนี้ไม่จะอยู่ไปเพื่ออะไรบอกตัวเองว่า ถ้าไม่กินยาปัจจุบันแล้วเราหายเราก็จะไม่กินเราขอยอมตายในชาตินี้โดยที่ไม่กินยาปัจจุบันเราต้องเจอสิ่งที่ดีในชีวิตเราเนี่ยที่ทำให้เราหายจากโลกนี้ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงขอบพระคุณคุณประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะทุกๆคนที่มาในวันนี้โชคดีมากเลยนะคะ มีคนผู้แนะนำนะคะไปบอกข่าวดีๆกับท่านในวันนี้เขาได้มอบกุญแจแห่งความสุขนะคะแห่งความสำเร็จร่ำรวยมาให้กับท่านแล้วนะคะคืออยากจะบอกว่ามันดีและมหัศจรรย์แต่เราอยากทำธุรกิจด้วยความเห็นแก่ตัวด้วยการเบียดเบียนลูกค้านะคะเราทำด้วยการให้อย่างจริงจังเราอยากจะช่วยเขาด้วยใจจริงแล้วเราจะประสบความสำเร็จอย่างมหัศจรรย์เช่นเดียวกันนะคะเราได้รับกุญแจมาแล้วกุญแจแห่งความสำเร็จนั้นเราจะเปิดนำมันไปมันขึ้นอยู่กับท่านนั่นแหละค่ะว่าท่านจะเอากุญแจที่ท่านได้รับมาเนี่ยจะนำไปเปิดประตูสู่ความสุขความสำเร็จไหมถ้าท่านแค่ฟังข่าวสารแล้วท่านไม่ซื้อกินไม่ลองใช้ไม่เป็นแนะนำคนอื่นท่านก็จะไม่รับโอกาสนั้นนะคะวันนี้ทุกท่านมีโอกาสแล้วขอให้นำโอกาสมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะขอบคุณค่ะ